สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิวชาแนล วันนี้ต้นยูจะมา รีวิวสระว่ายน้ำครับ ก็ สระว่ายน้ำจังหวัด ระยองนะ ถ้าทุกคนมาระยองเลย มาโรงแรม สตาร์ บเลย ครบเครื่อง มีถึงฟิตเนส มีฟิตเนสด้วย ฟิตเนสก็ จะมี พวกออกกำลังกาย พวกลู่วิ่ง พวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็นี่สระว่ายน้ำ มี มีปิดทุ่น มีมีสปาด้วย มีสปา แล้วก็มีซาวน่าด้วย ตอนนี้ก็คือสระว่ายน้ำ นะ สระว่ายน้ำก็คือมันตรงนี้มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นตรงเด็กอะ ตรงเด็ก แล้ว หันมาทางนี้อีกก็จะเป็น นี่ก็ฟิตเนส และนี่ก็หอชูชีพฉุกเฉิน ผมเคย เล่นไปแล้ว มันก็ลอย ลอยตามคนเลยครับ คือ ถ้าออกไปมองข้างนอกเนี่ย ข้างนอกจะเป็นพวกเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด อ่า ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ รอบๆเลย นี่ พวกนกพิราบนะ มันจะมาทำอะไร นะ นกพิราบ นกเขาพวกนี้นะ อันนี้มันบินไม่ได้ น่าจะบินได้แต่มันไม่บิน อ่า นี่ลู่วิ่ง ในฟิตเนส ฟิตเนสอยู่ในนี้ ใช่ไหม ซึ่งเราเข้าไม่ได้ เพราะ เราไม่ได้มาเล่นฟิตเนส ลงมาเล่นน้ำ
Сейчас у Васюшки много новых знакомых появится. Да, Васюш? У тебя сейчас много новых знакомых, что ли, завтра появится?
นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายข้างนอกให้ดู นี่ ข้างนอกก็จะมีพวกเมืองอะไรพวก ไม่มีอะไรเยอะครับ พวกเมือง พวก อาคาร พวก ตึกนู้นตึกนั้นตึกนี้ ครับว่านี่คือ วิถีนี่ครับโรงแรม โรงแรม มี หกชั้น เราอยู่ชั้นที่สอง เราอยู่ชั้นที่สอง คือ นี่คือต้นไม้ นี่ นี่คือ เด็ก ของของเด็กอีกชั้นหนึ่งซึ่งซึ่งมันจะไม่ลึกนะ มันจะไม่ลึกเพราะ มันเป็นของเด็ก มันไม่ลึกเลย แค่แข้งผมอะแค่หน้าแข้งผมเลย ใช่ครับ นะครับป๊าป๊ากับ ป๊าป๊ากับหมามีอยู่ตรงนู้น ครับ แค่นี้แหละครับ เอ่อ ถ้าทุกท่าน ติดใจมาระยองนะ ก็ มาโรงแรม สตาร์นะ สตาร์ซึ่งผมแนะนำ ก็คือโรงแรมสตาร์เนี่ย มันมีแบบครบอะแบบพวกของกินแบบ ของกินอะมันจะมีช่วงเช้าถ้าเราไปสายประมาณประมาณสิบโมงเนี้ย เราจะนี่ เราจะ อันนี้เลย แบบคือมันพูดว่าอะไรนะ เรา จะไม่ได้ทานอ่ะเราไม่ได้ทานเลยนี่คือห้องน้ำชาย เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องน้ำชาย โอเคเนี่ย แค่นี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ น้องวิวชาแนล กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใช่ นี่นี่พวกเมือง นี่ นี่คนรถ หลังคาวิเศษ ครับ แค่นี้แหละครับ โรงแรมสตาร์ ไม่มีอะไรมาก ก็คือ ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีให้รีวิวน้อยน้อยมาก นี่ แค่พวกซาวน่า พวกอะไรพวกเนี้ย นะครับ อ่าถ้าทุกคน ดูวิวชาแนลอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้วิวชาแนลนะด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยว เออ มีกำลัง ได้
Нет, нет.
Где наши котики?
Так, на второго года.
เหนื่อย
Хорошо. Ну да, не боялись, как она. Так она вообще нормально. Она горяченная странно. Солнце сверху светит, сегодня загревается совсем.
ไม่ได้ นี่เราเสียงมันสิตรงข้างล่าง